สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไอบ้าคีโต ช่องที่จะพาทุกคนพาทำพากินพาเที่ยวนะคะ ใช้ชีวิตในการกินคีโตไปด้วยนะคะ วันนี้นะไอเปิดช่องอยู่ในรถนะคะ วันนี้ไอหิวมากตอนนี้เวลา บ่าย 3แล้วแต่ไอยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำกับข้าวด้วยมาดูกันว่าไอจะพาไปกินอะไร ในเมื่อเราแบบวันไหนที่เราไม่ได้ทำกับข้าว แล้วก็แบบออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ ทุกคนเพิ่มเติมนิดนึงนะ ก็คือไออ่ะจะติดสองสิ่งนี้ไว้บนรถเสมอเลยนะคะ ก็คือ เอาไว้แบบ เวลาไปข้างนอกนะ อันนี้ก็คือไซรัปนะคะ ไซรัปหญ้าหวานนะทุกคน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 89 บาทถึง 100 บาทนะคะ ทุกคนลอง search หาดูใน Facebook หรือว่า Shopee อะไรพวกนี้ก็มีขายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำปลาขวดน้อยๆนี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อนะคะ ทุกคน แล้วก็ไอจะมาอัปเดตนะคะ น้ำหนักเมื่อวาน ที่เข้าคีโตวันแรกใช่ไหมทุกคน ไอชั่งน้ำหนักอยู่ที่ 53.10 นะคะ เมื่อเช้านะไอชั่งน้ำหนักก็คืออยู่ที่ 52.45 นะคะทุกคน ก็คือแค่ตัดชูรสน้ำตาลแป้งนะคะ ไป 1 วันนะ มันก็ลดลงแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนอย่าโฟกัสหรือว่าอย่าตกใจที่น้ำหนักมากนะคะ เพราะว่าบางทีมันมีแบบเด้งขึ้นเด้งลงบ้างนะคะ ไออยากให้โฟกัสที่สัดส่วนด้วยนะคะ ทุกคนบางคนบางทีแบบว่าไอน้ำหนักขึ้นแต่ว่าสัดส่วนลดนะคะ ก็คือไออะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 51 50 51 กินเยอะๆหน่อยก็ 52 ใช่ไหมทุกคนจะอยู่ที่แบบ ไม่เกินนี้นะคะ อยู่มาหลายเดือนแล้วประมาณแบบ ตั้งแต่ ปลายเดือนสิงหาเนาะจนถึงนะตอนนี้นะคะ ก็คือน้ำหนักอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าตอนแรกอะตอนที่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 52 นะคะ คือ LI อะอยู่ที่ 25 นะทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยที่วัดเมื่อวานนะคืออยู่ที่ 24 นะคะ ก็คือน้ำหนักเท่าเดิม แต่ว่าสัดส่วนนะมันเหมือนกระชับขึ้นแล้วก็เล็กลงด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะไอจะพาไปกินอะไรนะ เดี๋ยว รอติดตามนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลย โอเคทุกคนไอถึงแล้วนะ ไอแวะซื้ออันนี้มาด้วยแคปหมึกนะคะ ก็คือวันนี้ไอจะพาทุกคนมาเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ชึบแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาสั่ง นะคะ เมื่ออยู่ข้างนอกเนาะแล้วก็ไม่ให้หลุดคีโตด้วย แต่อาจจะมีปนเปื้อนนิดๆหน่อยๆนะทุกคน ก็คือเดี๋ยววันนี้ไอจะสั่งเป็นเกาเหลาแห้งนะคะ ไม่ใส่หอมเจียว ไม่ใส่ถั่ว แล้วก็ไม่ใส่ลูกชิ้นนะ ก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนลวกผักกับลวกหมูสดนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเลยดีกว่า โอ้ยแดดร้อนมากทุกคน เราต้องพกอุปกรณ์ของเราไปด้วยนะคะ ชึบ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 นั่งโต๊ะไหนดีนะ แดดร้อนมาก โอเค ไอเลือกนั่งโต๊ะ ริมริมแล้วกัน จะได้ไม่รบกวนคนอื่น นี่นะ เดี๋ยวไอจะสั่งแล้ว ไอหิวมาก ไอจะสั่งเกาเหลาแห้ง2ถ้วยเลยพิเศษ <laughs> อันนี้เกาเหลา แห้ง หมู พิเศษ 2ไม่ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะคะ ถึงแล้วเนาะ ไม่ปรุงรส ไม่ถั่ว แล้วก็ไม่ลูกชิ้น แค่ได้กลิ่นก็หิวแล้วใช่ไหมทุกคน นี่นะคะ พิเศษ2ไปเลย ส่วนแคบหมูนะ ไอก็พกเป็นแคบหมึกมานะคะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่ เกาเหลามานะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงด้วยกันเลยนะคะ โอเคทุกคน ไอได้มาแล้วนะ เป็นเกาเหลาแห้งนะคะ ไม่ปรุงรสเลยนะ ก็คือแบบให้เขาลวกอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ลูกชิ้นด้วยนะ แล้วก็ มีผักจานใหญ่ๆนะคะ ผักที่นี่นะคะ กินได้ไม่อั้นเลยฟรี <laughs> โอเค เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะทุกคน ไอก็จะ ใช้น้ำปลาที่ไอเตรียมมานะ ก็คืออันนี้คีโตกินได้นะคะ ทุกคนก็จะดูฉลากข้างหลังนะคะ น้ำตาลแบบต้องไม่เกิน ไอไม่ ไอก็จะเติมไปประมาณนิดนึง แล้วก็อันนี้นะคะ ไซรัปหญ้าหวานนะทุกคน0แคลอรี่นะคะ ไอจะเติมประมาณ6หยดอะ เกินเราหรือเปล่าไม่ได้นะ ส่วน พริกกับน้ำส้มนะคะ ไอก็จะใช้ของทางร้าน เพราะว่าพริกกับน้ำส้มเรากิน อันไหนก็ได้นะคะ มันเป็นคีโตนะ พริกของที่เนี่ยคือเด็ดมากทุกคนเติมนิดเดียวคือเผ็ดเลยนะ แต่ว่าไอชอบกินเผ็ด ขอเติมน้ำส้มนิดนึง วันนี้ไอเบิ้ลพิเศษ2ถ้วยเลยนะคะหิวมาก แล้วก็ไอก็น่าอาจจะกินมื้อเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วแต่ว่าหิวหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วว่าการ IF นะคะทุกคน เราอาจจะแบบ IF 24 ชั่วโมงบ้าง แล้วก็ 16/8 บ้างอะไรอย่างนี้นะ 20/4 บ้างนะคะ ร่างกายของเรานะ เขาฉลาดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบ IF ทุกวันเท่ากันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายของเราเขาก็จะจำได้ว่า เราเป็นอย่างนี้ทุกวันนะ น้ำหนักมันก็จะแบบค้างๆไม่ลงนะคะทุกคน แล้วก็นี่ แพ็คหมึก